สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ ได้มาอาจารย์ท่านใดก็ส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายายไพบ่อยากลงคำให้เนาะค่ะ ผู้ของพ้นก็ทัน ผู้บ่พ้นก็บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดถามว่าแอดรัชนกคือบ่มา แอดรัชนกตั้งแต่หลังลอตเตอรี่ออกแล้ว แอดรัชนกลาวบ่ทันลงตำลาวให้เฮาเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูน หรือว่าแอดวราพรนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตำลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าไปกลับเนาะจ้า 39 30 31 49 40 41 นะคะ ไผมักแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรพี่น้องคะ แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะ แอดแพนแพนพารวยบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น 6 เนาะจ้า เพิ่นบอกว่ามี 63 64 65 46 47 57 และ 58 เนาะค่ะ สำหรับไผมักแนวทางของแอดแพนแพนพารวยกะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้โลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางไอ้ตูนเนาะค่ะ ไอ้ตูนมาปุ๊บยายไพฟ้าวลงเลขให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ รอแนวทางไอ้ตูน ไอ้ตูนแจกทุกมื้อวันพุธเนาะค่ะ มาตามต่อ ไอ้ตูนบอกว่ามื้อนี้ตำลาว ไอ้ตูนบอกว่าเด่นอยู่ที่ 5 ว่าซั่น ผู้ใดมัก 5 ก็พิจารณานำไอ้ตูนได้เนาะพี่น้องเนาะ 5 อะไรดีเอ่ยว่าซั่นเนาะค่ะ ไผมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้อง คนไทยหัวใจสิงห์นะคะ คนไทยหัวใจสิงห์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ 2 กับ 5 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า จับคู่ได้ว่าซั่น มีจับแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 เนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอ มักจับแบบใดแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางคนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ มักจับหน้าจอ เอ้ย มักจับหน้าจอ มักจับแบบใดก็แคปหน้าจอนำเพิ่นนะคะพี่น้อง มี 3 สูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเลขดับขนมลาวมื้อนี้เนาะ ดับ 7 ว่าซั่น งวดที่แล้วดับ 9 งวดนี้ดับ 7 ว่าซั่น อ่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้อง ไผมัก 7 ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดวันชัยเนาะค่ะ ตัวเน้นเพิ่นมีอยู่ 30 97 54 31 48 และ 43 3 ตัว 197 และ 830 ไผมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางตำลาวของแอดวันชัยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งค่ะพี่น้อง ตำราวันที่28ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เปลี่ยนมันที่ใหม่บ่นี่ วันที่28แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องมี24 23 28 25ระวังเบิ้ลเนาะจ้าพี่น้องจ้าเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่น ขนมลาวเลขสูตรดับบนว่าซั่นพี่น้องสูตรดับคำนวณสูตรดับอีหยังของเพิ่นนี่พี่น้อง มาเบิ่งค่ะโอ้ดับ2เนาะจ้าน้องงวดนี้ดับ2ว่าซั่น ดับฮื้อเด่นเนาะพี่น้อง ดับเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องค่ะเพิ่นคือมีดับ2สูตรเนาะแอดการ์ตูนมื้อนี้เนาะ แต่เก่าเพิ่นสิมีดับสูตรเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวสูตรนี้ตะวันทอแสงเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะมักสูตรใดก็แคปหน้าจอสูตรนั่นเนาะพี่น้องเนาะยายไพเป็นคนหาแนวทางพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าจะจวดตัวไหนเท่านั้นนะคะพี่น้องยายไพบ่ได้อ่านให้เด้อสำหรับตัวเลขหลายนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองนะคะเก่าเงินเก่าทองบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น2กับ3ฟาด3ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ ขอความทางเพจต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพี่น้อง ปิดบ่ได้เนาะพี่น้องบางที่มีเพจแนวอื่นมีแนวอื่นเข้ามาเฮาก็จะได้แจ้งเตือนว่าอันใดเข้ามาเฮาก็จะได้ไปบอกท่านเนาะพี่น้องเอามาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่า3773แขนๆมักกะจวดโลดเด้อว่าซั่นพี่น้องคะส่วนตัวรองเป็น2772สำหรับเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า1ว่าซั่นพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า469มาได้10หน่วยล่างแนวทางเด่นล่างของแอดหนูน้ำเนาะค่ะพี่น้องคะเอาไปจวดจาดเอาของพี่ตูนมาจับใส่ก็ได้เนาะ5 4 5 6 5 9ประมาณนี้เนาะไอ้ตูนเพิ่นเด่นเก่าเนาะเพิ่นเด่นหานะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ เพิ่นบอกว่าเซียวพเนจรนะคะเพิ่นบอกว่าตามเล่ามื้อนี้23 24 26และ29เนาะจ้ะเอามาตามต่อจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดหนุ่มเหนือนะคะแอดหนุ่มเหนือบอกว่าตามเล่ามื้อนี้เด่น2กับ3เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าฟาดไป72กับ13ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดหนุ่มเหนือนะคะพี่น้องคะเป็นหวัดเนาะพี่น้องเป็นหวัดอาจามไอเสียงก็แหบๆแน่เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยอันนี้เป็นแนวทางของ เกษตรนายานะคะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่02 03 36และ26เนาะจ้ะอ้าวมากับพิจารณาได้เลยเนาะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะ มื้อนี้เด่น9กับ0เนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่า 02 03 06 92 94 9 โอ้ย 93 94 95เนาะค่ะ เสียงรถดังเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อ บ้านยายไพอยู่ติดถนนทางเส้นลัดไปเดอะมอลล์ ทับเดอะมอลล์ท่าพระเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเมทัศน์โยธินว่าซั่น ตำลาวมื้อนี้เนาะ 68 69 78 79 02 และ 13 นะคะ เอามักตัวใดกะจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่น แอดแจ็คเลือกเกลือนะคะ แอดแจ็คเลือกเกลือบอกว่ามื้อนี้ตำลาว 2502 ว่าซั่นพี่น้อง ข้างบน 02 ข้างล่าง 25 มักกะจวดนำโลดเด้อว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพนะคะ งวดที่แล้วยายไพบอกว่าอย่าลืมตัด 21 เด้อว่าซั่น มา 21 ชุดวินเข้า 12 21 เนาะค่ะพี่น้อง เด่น 1 นะคะ มื้อนี้เป็นหยังคือมีเด่น 3 ตัว เพราะว่า 6 กับ 9 มันมักเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 7 6 9 เด่นสุด แต่ว่าย่านเบิ้ลอยู่พี่น้อง บ่รู้ว่าสิเบิ้ลตัวใด อาจจะบ่เป็นเบิ้ล 66 ก็ได้เนาะ 3 ตัวอยู่ที่ 166 เนาะจ้า ตัด 66 16 ก็ได้เด้อ ชุดเจาะอยู่ที่ 76 79 78 นะคะ ชุดวินอยู่ที่ 761 98 นะคะ ดับล่าง 3 ว่าซั่น งวดที่แล้วดับก็เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามต่อว่ามื้อนี้ดับล่างจะเอาอยู่บ่นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวเนาะค่ะ บ่าวไทยยอบอกว่าเด่น 0 งวดที่แล้วเด่น 6 มา 46 ว่าซั่น งวดนี้เด่น 0 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้บ่ได้อ่านให้นะคะ ดังเม็ดทรายเด่น เพิ่นเด่นอยู่ที่อ่านแต่ตัวเด่นให้ 783 เนาะพี่น้องเนาะ 783 แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางของดังเม็ดทรายเนาะ ต่อไปเลยจ้า มันบอกว่ายายไพข่อยแคปหน้าจอกับบ่ทันจะไปเร็วว่าซั่น ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เฮ็ดถึงหยังบ่ถืกอกถืกใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า ยายไพจะอ่านแต่ 3 ตัวให้นะคะ สำหรับแนวทางรวยล้นฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 517 721 152 และ 275 นะคะ โอ้ย เสียงนกฮ้องเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ อาจารย์แม่นบนว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นให้มาน่าจะเด่น 8 เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่า 8 ส่วนมากเพิ่นจะเด่นหลักหน่วย มื้อนี้เพิ่นเด่น 8 หลักร้อยเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 82 83 84 85 86 และ 87 มัก 8 หยังกะจวดจาดเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณ งวดที่แล้วเข้า 79 แม่นบ่ล่ะ ตำลาวมื้อนี้บ่ วันที่ 28 แม่นอยู่เด้พี่น้องเนาะ เข้า 12 เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ 35 36 37 45 46 47 047 สำหรับตำลาวแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ มื้อนี้เนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดสาวน้อย เด่น 0 กับ 2 เด่น 02 เนาะจ้ะ 7402 นะคะพี่น้อง ของสาวน้อยกับเขาดี ได้เห็นเขาดีก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดสาวน้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะ แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า 97 98 99 95 เนาะค่ะ ตามต่อเลยค่ะ สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งเนาะจ้ะ 30 36 40 และ 46 เลขคือเป็นตัวเก่าละพี่น้องว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวเนาะ 545 547 555 557 เนาะค่ะ ตำรามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่น งวดที่แล้วเข้า 146 เนาะจ้า งวดนี้ 750 50 57 70 กัน 850 กับ 58 เด้อว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะ ตำลาวเด่นบนล่างอยู่ที่ 6 กับ 7 เนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า 6 กับ 7 มี 69 68 63 62 65 72 79 และ 73 เนาะค่ะเนาะ มากับพิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่แล้วเข้า 46 เนาะจ้ะ งวดนี้เด่น 4 คือเก่าได้อพี่น้อง 40 41 42 43 45 นะคะ 543 3 ตัวเพิ่น สำหรับไผมักแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ยายไพว่าเข้าดีแล้วสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะ มักแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ เข้าดีค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของเพิ่นเนาะ ถ้าหลุดงวดนี้แล้ว งวดที่แล้วเข้า งวดนี้ก็มีสิทธิ์เข้าต่อได้นะคะ เข้าบ่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เพิ่นให้มาว่าซั่นพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่าบน 3 ล่าง 1 ว่าซั่นเนาะ ยายไพจะดับ 3 ดับแต่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ดับข้างเทิงนะคะ เลขดับยายไพทำ บ่ว่าขนมไทยขนมลาว ทำแค่เลขดับล่างเท่านั้นเนาะ ดับบนยายไพก็บ่ได้เบิ่งว่าดับอีหยังเนาะ บ่ค่อยได้ทำเนาะค่ะ ดับบ่ค่อยเอาอยู่ ก็เลยบ่ค่อยทำเลขดับเนาะ สูตรเลขดับบนน่ะ น่าจะเป็นเลขเด่นนะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ ขนมลาวมื้อนี้ออก 02 เลี้ยงกาแฟยายไพนี่เด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ เอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะ พิจารณาได้เลยนะคะ แอดแจ็คเลือกเกลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า ลุงนินนะคะพี่น้องค่ะ ลุงนินบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 9 กับ 0 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 906 206 029 เนาะจ้า สองตัวอยู่ที่ 06 08 29 49 56 89 และถ้าติดเบิ้ลกะ 00 เด้อว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจเนาะ ขนมลาว 070 ว่าซั่น เม็ดเดียวแขนๆ ได้พี่น้อง กัน 071 ว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนสุราษฎร์เนาะค่ะ คนสุราษฎร์บอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ตำลาวมื้อนี้งวดที่แล้วเข้า 46 เนาะ เอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยนะคะ ตัวเลขเพิ่นหลายแน่ หรือว่ายายไพจะอ่านให้เนาะ มี 53 55 58 63 65 68 73 75 และ 78 นะคะ พิจารณาตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มักก็ค่อยจวด คันบ่มักก็ผ่านนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของนักรบอิสระเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้งวดที่แล้วเด่น 1 กับ 8 มา 1 เนาะจ้า งวดนี้ 6 กับ 3 เน้น เน้น 6 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตำลาวไพพนาว่าซั่นพี่น้อง เด่น เน้น 26 รอง 20 นะคะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์นะคะพี่น้อง มาตามต่อจ้า เด่นที่สุดคือ 5 ว่าซั่น 6 7 4 8 3 2 5 เนาะค่ะ อาจารย์เสน่ห์เนาะ สูตรนี้ว่าซั่น ตำลาวงวดที่แล้วเข้า 46 เริ่มใส่งวดนี้ว่าซั่น 62 63 72 และ 73 เนาะค่ะ มักกับพิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มตามได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของเอเล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องคะ เอเล็กสมศักดิ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้อง ตำลาววันนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าเด่น 6 นะคะพี่น้องคะ เด่น 6 เน้น 6 กะ 967 แล้วกะ 916 เนาะ เน้นๆ 67 กับ 16 พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า